ถ่ายบรรยากาศจากครัวอินเดียมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดหน้าหนาวแบบจัดเต็มนะคะ เนื่องจากว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศหนาวมากๆ อากาศอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศานะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ประมาณลบสององศาค่ะ เช้าวันนี้ก็เลยเริ่มต้นด้วยการต้มชาอินเดียก่อนเลยค่ะ โดยการใส่นมสดลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงชาค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ กิ่งก็ทำเป็นสูตรเดิมนะคะ มีการใส่ขิงค่ะ แล้วก็ใส่เป็นกระวานเขียวประมาณ สองถึงสาม เม็ดค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมาตำนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็นำไปใส่หม้อชาที่เราต้มตั้งไว้เลยค่ะ ก็ต้มต่อไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็มาเตรียมอาหารอื่นๆไว้รอค่ะ เช้าๆแบบนี้ก็ยังไม่อยากทานพวกข้าวหรือว่าพวกแกงนะคะ ก็เลยมาทำแป้งทอดค่ะ ใส่ไส้ชีสนม เริ่มต้นด้วยการนำแป้งนะคะ มาทำเป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นก็รีดนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะห่อให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากห่อเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมารีดต่อค่ะ ปริมาณไส้นะคะ ก็ใส่แบบพอดีพอดีค่ะ ไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะเวลารีดเนี่ยมันจะแตกได้ค่ะ ตั้งกระทะค่ะ กิ่งก็ใช้เป็นกระทะเหล็กของอินเดียนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่ว และก่อนนำไปรีดนะคะ ก็จะนำมาคลี่คลี่แป้งแบบนี้ก่อนค่ะ การรีดแป้งก็ไม่มีอะไรยากนะคะ เพียงแต่ระวังไม่ให้ไส้มันแตกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักในการกดมากจนเกินไปค่ะ ทำแรกๆมันก็จะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าทำไปนานๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ชินมือค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ก็นำมาแนบกับกระทะที่เราตั้งไฟไว้ก่อนหน้านี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นก็ทอดนะคะ ก็คือทอดให้สุกทั้งสองด้านเลยค่ะ เคล็ดลับในการทำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่พยายามทำให้แป้งของเราเนี่ยค่ะมันพองนะคะ ไม่จำเป็นต้องพองอลังการนะคะ เพียงแต่ว่าให้มีอากาศอยู่ด้านในอะค่ะ แล้วก็แป้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่ติดกัน เนื้อสัมผัสก็จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ แบบนี้อร่อยแล้วก็น่าทานกว่ามากค่ะ สุกทั้งสองด้านแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ก่อนทานนะคะ ในขณะที่ยังร้อนเนี่ยก็ใส่เนยลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ หรือใครจะใช้ซอสอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ตอนนี้ชาอินเดียของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สีสวยน่าทานมากๆ ที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ หอมทั้งขิงนะคะ แล้วก็กระวานเขียวที่เราใส่ลงไปค่ะ อาหารเช้าจากครัวอินเดียก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างหม้อล้างภาชนะต่างๆ เก็บไว้ให้เรียบร้อยค่ะ คนอื่นมาใช้ต่อนะคะ เขาจะได้แบบใช้ได้สะดวก ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ บรรยากาศในวันนี้ก็ดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแดดด้วยค่ะ